พามาดูฐานหมอนนะพี่น้องครับฐานหมอนของพิมพ์เจดีย์เนี่ย จะมีความพิเศษและมีความสวยงามและจะเป็นเอกลักษณ์มากสำหรับพิมพ์นี้เราดูครับ ฐานหมอนจะอวบอ้วนหนาใหญ่นะครับ แล้วก็ฝั่งเนี้ยนะครับจะมีลักษณะเว้าเข้าฟับอย่างนี้ลากถ้าเราลากมานี้ฟื้จะเว้าเข้าฟับอย่างนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันจะมนเว้าเข้าฟับอย่างนี้เห็นไหมครับ ลักษณะร่องตรงเนี้ยตรงฐานเนี่ยจะเป็นลักษณะ อย่างนี้ครับ V shape คล้ายๆเนี้ยเนี่ยเราดูเห็นไหมครับนี่ครับ ดูเห็นไหมครับเนี่ยพาพี่น้องดูเห็นไหม นี่ครับมิติเห็นไหมครับมีมิติดูจากมิตินี้เราจะเห็นว่าร่องเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆเทลาด V shape ลงไปเห็นไหม นี่ครับฐานหมอน นะครับ เรามาลงกล้องดูนะครับมาลงกล้องดู นี่ครับ เห็นไหมฐานหมอน มีลักษณะของการเว้าแวบขึ้นไปนะครับโค้งขึ้นไป ฝั่งนี้ก็เหมือนกันโค้งขึ้นไป แล้วตรงร่องนะครับจะเป็นลักษณะของการเทลาดหรือ V shape เห็นไหมครับเทลาดเอียงลงไป V shape เห็นไหมครับ นี่ครับลักษณะของฐานลักษณะของร่องนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ ส่วนฐานสิงห์นะครับฐานสิงห์ฝั่งขวาเนี่ย ขาสิงห์จะชัด แต่ฝั่งซ้ายขาสิงห์กลับไม่ชัดเท่านะครับเห็นไหมครับ แล้วลักษณะของ เส้นตรงกลางนี้จะแอ่นท้องช้างเล็กน้อยแอ่นนิดนึงเห็นไหมครับแอ่นท้องช้างนิดนึง นะฮะ ฐานชั้นล่างแหลมเข้ามุมทั้งสองด้าน นะฝั่งขวาแหลมเข้ามุมชัดเจนเลยนะครับ ฝั่งซ้ายก็แหลมนะครับแต่ว่าไม่มีเส้นเชื่อมพี่น้องครับไม่มีเส้นเชื่อมนะครับ ไม่มีเส้นเชื่อมฝั่งขวามีเส้นเชื่อมเล็กๆนะครับเป็นลักษณะเส้นเชื่อมเข้ามุมนะครับแล้วร่องตรงนี้สังเกตดีๆนะครับร่องใต้ฐานตรงนี้ จะเป็นลักษณะของฝั่งเนี้ยมันจะสูงขึ้นเล็กน้อยเหมือนกับว่าเนี่ยลักษณะเนี้ยเอียงสูงขึ้นนิดนึงแล้วก็ ปากตรงเนี้ย ร่องใหญ่เป็นปากอ้าใหญ่กว่านะครับฝั่งขวาเนี่ยฝั่งซ้ายจะแคบกว่าแต่ความคมความชัดความลึกนี่เหมือนเดิมเหมือนพิมพ์ใหญ่เลยนะคมชัดลึกมากร่องนี่เห็นไหมครับ คมชัดลึกมากเห็นไหมครับร่องลึกมากนะครับร่องลึกมาก นี่ครับ โอ้ยเนื้อสวยเนาะพี่น้องเนื้อสวยมากๆสุดๆเลยองค์นี้